สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ comzazaza 353นะครับ
เดี๋ยวข้าจะมาย่างให้ชาวบ้าน
วันนี้เราก็จะมาพบกับเกม
เออเดี๋ยวซื้อให้
Block Story กันนะครับเดี๋ยวบ้าน
เดี๋ยวตัวกอให้พี่คอมเลย
เอ้ย
ฮะ
เว้ยบ้านกูอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวตัวกอให้พี่คอมเลย
ไม่เอาให้แล้วเอานี่
เดี๋ยวผมพาไปบ้านผมก่อนนะฮะบ้านที่ดีที่สุดเท่าที่ผมมีแล้วอยู่ตรงข้างหน้า ก็เห็นไหมฮะ
มีผู้ช่วยสองคน
หินกับตรงนั้นเลยฮะนั่นแหละบ้านผมฮะอาจจะดูไม่ดีนะฮะเพราะผมมีแค่นี้ฮะบ้านผมเนี่ย บ้านผมก็ทำได้แค่นี้แหละฮะบ้าน ไม่มีปัญญาทำฮะ
อืม
นี่แหละบ้าน ผมเนี่ย
สวยจะตาย
สุดยอดฮะมันมากูก็ทำเป็นบ้านแม่งเลยนะ มาให้กูเลย สุดยอด ผมจะพาชมบ้านผมนะฮะในบ้านผมนะฮะแต่ไม่ได้สร้างเองฮะเฮ้ยมีทางลงด้วยเหรอวะเนี่ยกูเพิ่งเห็น
ปาไม้ทำไม ปาไฟทำไม
นี่ไงนี่ไงนี่มีทางลงด้วยเว้ยกูเพิ่งรู้ เอ้ย สุดท้ายกูก็ได้เทียน ขุดแบบ ได้เทียนฟรีเว้ย โอ้นี่แหละบ้านผมอะบ้านผมมันต้องเป็นอย่างนี้เลย
ห้องหนังสือ
แล้วกูก็จะเขาวงกต แล้วกูจะกลับถูกใช่
เขาวงกตเลย
จำไว้นะออโต้เขามีอันนี้ channel เป็นของตัวเองแล้วครับติดตามด้วยฮะชื่อว่าอะไรนะออโต้
Fire Gamer TV
Fire Gamer TV นะฮะ
TH
ไปกดไลค์กด Subscribe กันได้
ไม่ Fire Gamer TV TH
อย่าลืม TH ด้วยนะฮะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ได้ยิน
เห็นจากเพชรอ้าว
Fire Gamer TV
สำหรับใครที่เบื่อตอนนี้เปิดข้ามได้แล้วฮะเพราะผมจะแสดงความยินดีกับตัวเองว่ากูหลงแล้ว ตอนเนี้ยกูหลงเต็มที่แล้ว ทางกลับกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เอาเต็ง
ชิบหายแล้วอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยหลงว่ะ กูหลงอ่ะ ทางขึ้นเลย หลงแล้วเนี่ย อ้าว บ้านกูเองแท้ๆเอาละครับขออภัยกับคำหยาบนิดนึงนะฮะเพราะอินนะหลง
ช่วยแนะนำชื่อช anel ผมได้อีกครั้งได้ไหมครับ
ไม่
ทำไม
แตก กูรอด ผมจะจำไว้ว่าผมจะไม่ขึ้นไปอีก
ช่วยแนะนำได้ไหมครับ
ไม่
ไม่รอพี่ดิ
ผมจะไม่แนะนำ channel คุณอีกต่อไปแล้ว
พี่ดิกดวิวิ
ทำไม
ทำอีก
แล้วคุณจะได้
ไปคิดทำแบบนั้น
ไปแล้ว
ซับเหรอ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอา เฮ้ย แล้วกูมาจากตรงไหนอะ
อีกอะ ก็แตงอ่ะ
อ๋อกูมาจากตรงโอ้ กูจะไม่มาลงมาตรงนี้อีกแล้ว
มาเกะกะเนาะ
พอเดี๋ยวค่อยมาอันนี้ทีหลัง
เกะกะตายดิ โอ้
แล้วครับก็จะต่อเรื่องพวกนี้ต่อนะบุ๋มบุ๋มบุ๋ม โอ้ยอะไรเนี่ยอย่าตก โอเค ปิด เอาละครับเกมนี้ก็จะเป็นเกม Block Story นะครับเรื่องราวของบล็อกของก้อนต่างๆของที่เรียกว่าบล็อกออกจากบ้านไป นะครับก็เกมนี้ก็จะเป็นแนวผจญภัยนะครับ ก็จะตอนนี้ก็โอเคอยู่
คล้ายๆไมน์คราฟ
นี่ ตอนนี้นะครับเราก็จะไปตามหามังกรนะครับ
ไปเลือกเจอละ
อย่างแรกเลยออโต้เกมนี้แม่งมีเข็มทิศปะวะ
ไม่
มีไหม
ไม่มี
ชิบหายแล้วกูจะเอา
คือมังกรมันจะต้องตามหาที่ใต้ พิภพมันอยู่ที่ใต้พิภพ
เฮ้ย เห็นอย่างที่เราเห็นไหมเฮ้ยแม่งมีชั้นบนว่ะ
เห็น
อึ๊บ
ลง
อึ๊บหนึ่งที่จะอึ๊บอึ๊บอีกเดียวอู้แม่งสูง อึ๊บอึ๊บอึ๊บถึงจุ๊บ
อ๋อตรงเนี้ยเคยเจออยู่แบบเนี้ยเคยเล่น
โอ้โห เฮ้ยนี่อะไรวะ
ลาวายาลาวา
ลาวากูไม่ยุ่ง เฮ้ยแม่งมีข้างบนว่ะ
น้ำบึง
สุดยอด
น้ำบึงแล้วก็ลาวา
เฮ้ยกูลืม
ตาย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  เกือบ
เขาเรียกว่าคนชำนาญครับมันจะเล่นเป็นเพราะเล่นมาก่อนหน้านี้ก็เยอะใน iPad นะแล้วค่อยมาทำคลิปอีกทีหนึ่ง ก็อาจจะแบบ งงงแงงแงงนิดนึงก็อย่าด่าผมนะเพราะผมด่าคืน <laughs> พูดเล่นครับพูดเล่นพูดเล่นเล่นนิดๆเฉยๆแล้วก็จะไปตามหาล่ามังกรฮะบ้านตรงนี้เราทิ้งเลยฮะ
ถ้าใครได้
ไปผจญภัยหาข้างหน้าได้นะครับ
เฮ้ยทำภารกิจพ่อมดจะได้ลูกมังกร
หามังกรนะ
จะได้วิญญาณมังกร
พี่คอม
ตามล่าหามังกร
คุณ
พี่คอมอยากได้มังกรไหม
ไม่